เมื่อคนเริ่มเข้าใจธรรมะมากขึ้น สิ่งที่มักเกิดขึ้นพร้อมกันคือความสับสนว่าเราควรจริงจังกับงานเงินแค่ไหน บางคนกลัวว่าถ้าคิดเรื่องเงินมากจะไม่บริสุทธิ์ บางคนกลัวว่าถ้าปล่อยวางมากจะเอาตัวไม่รอด ความจริงคือธรรมะไม่ได้สอนให้หนีเงิน แต่สอนให้ไม่หลงเงิน และการเงินที่ดีไม่ได้ทำให้ใจหยาบ ถ้าใจรู้จักสติอย่างแท้จริง หลังจาก อี พี ที่แล้วเราได้วางฐานใจไว้แล้ว วันนี้เราจะเริ่มลงมือในระดับวิธีคิดและวิธีทำ สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือ เงินเป็นผลลัพธ์ของการจัดการพลังชีวิต ถ้าชีวิตไม่มีทิศ เงินจะไม่มีทางนิ่ง วิธีการทางการเงินที่สอดคล้องกับธรรมะ เริ่มจากการรู้ที่มาของรายได้อย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่รู้ว่าได้เงินจากไหน แต่รู้ว่ารายได้นั้นแลกมาด้วยอะไร แลกด้วยเวลา แลกด้วยพลัง แลกด้วยใจ ถ้าแลกด้วยความฝืน เงินจะมาพร้อมความเหนื่อย ถ้าแลกด้วยสติ เงินจะมาพร้อมความมั่นคง ต่อมาคือการจัดลำดับการใช้เงินอย่างมีศีล ไม่ใช่ศีลในความหมายศาสนา แต่คือการไม่ใช้เงินทำร้ายชีวิตตัวเองในระยะยาว วิธีง่ายที่สุดคือแยกให้ชัดว่าอะไรคือค่าใช้จ่ายเพื่ออยู่ อะไรคือค่าใช้จ่ายเพื่อหนีอารมณ์ คนส่วนใหญ่พังเพราะใช้เงินหนีความรู้สึกไม่พอใจในใจตัวเอง เมื่อรู้ทันตรงนี้ เงินจะหยุดไหลออกโดยไม่จำเป็นเอง ธรรมะเข้ามาทำงานตรงนี้โดยการฝึกสังเกตอารมณ์ก่อนใช้เงิน ถ้าใจร้อน ใจว่าง ใจเครียด ให้หยุดก่อนหนึ่งลมหายใจ การหยุดสั้นๆนี้จะประหยัดเงินและพลังชีวิตได้มากกว่าที่คิด ในด้านการสร้างรายได้ ธรรมะไม่ได้ขวางการเติบโต แต่จะคัดกรองวิธีการ คนที่มีสติจะไม่เลือกวิธีที่ทำให้ใจตัวเองบิดเบี้ยว แม้ได้เงินเร็ว แต่ถ้าใจต้องโกหก ต้องกดทับ ต้องแข็งกระด้าง วิธีนั้นจะไปไม่ไกล การเงินที่ยั่งยืนต้องเดินไปพร้อมกับใจที่ไม่แตกหัก เมื่อเจ้าใช้เงินอย่างรู้ตัว และสร้างเงินอย่างไม่ฝืนใจ ความกลัวเรื่องเงินจะเริ่มลดลงโดยไม่ต้องพยายาม และนี่คือจุดเริ่มต้นของการใช้วิธีการที่ทั้งโลกยอมรับและใจไม่ต่อต้าน ในชุดถัดไปเราจะลงลึกไปที่การจัดระบบเงินจริงอย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่การแบ่งเงิน การกันความเสี่ยง และการสร้างความมั่นคงโดยไม่ต้องใช้ความเครียดเป็นเชื้อเพลิง
เมื่อเข้าใจท่าทีต่อเงินแล้ว ขั้นต่อไปคือการจัดระบบเงินจริงอย่างเป็นรูปธรรม เพราะสติที่ไม่ถูกแปลงเป็นระบบจะอยู่ได้ไม่นาน ระบบการเงินที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่ต้องซื่อสัตย์กับชีวิตของเราเอง เริ่มจากการแยกเงินออกเป็นส่วนอย่างชัดเจน เงินส่วนแรกคือเงินสำหรับการดำรงชีวิต ค่าใช้จ่ายพื้นฐานต้องถูกจัดการก่อนอย่างไม่กดดันตัวเอง เพราะถ้าชีวิตพื้นฐานไม่มั่นคง ใจจะไม่สงบ ต่อมาคือเงินเพื่อความปลอดภัย นี่คือเงินที่ทำหน้าที่รองรับความไม่แน่นอน เงินก้อนนี้ไม่ต้องให้ผลตอบแทนสูง แค่ให้ใจเรานิ่งพอเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด ส่วนถัดมาคือเงินเพื่อการเติบโต เงินก้อนนี้คือพลังของอนาคต แต่ต้องลงทุนในระดับที่ใจรับไหว ไม่ใช่ลงทุนจนต้องภาวนาให้ตลาดช่วย การลงทุนที่สอดคล้องกับธรรมะ คือการลงทุนที่เรายอมรับความไม่แน่นอนได้ โดยไม่เสียศักดิ์ศรี และสุดท้ายคือเงินเพื่อความหมาย เงินก้อนนี้คือเงินที่ใช้กับสิ่งที่ทำให้ชีวิตรู้สึกมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การดูแลคนที่เรารัก หรือการแบ่งปัน การมีเงินก้อนนี้ทำให้การเงินไม่แห้งแล้ง ระบบแบบนี้ช่วยให้เงินทุกบาทมีหน้าที่ เมื่อเงินมีหน้าที่ใจจะไม่สับสน นอกจากการแบ่งเงิน สิ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือการติดตามอย่างมีสติ ไม่ใช่การจดเพื่อควบคุมตัวเองด้วยความกลัว แต่เป็นการดูเพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของตัวเอง ถ้าเดือนนี้เงินไหลออกตรงไหนผิดปกติ นั่นคือข้อมูลไม่ใช่ความผิด ธรรมะช่วยให้เราไม่ด่าตัวเอง แต่ใช้ข้อมูลนั้นปรับพฤติกรรมอย่างอ่อนโยน ในเรื่องหนี้หลักการคือไม่หนีและไม่เกลียด หนี้คือผลของการตัดสินใจในอดีตที่ใจยังไม่รู้เท่าทัน การจัดการหนี้อย่างมีสติ เริ่มจากการยอมรับทั้งหมดโดยไม่โทษตัวเอง แล้วค่อยๆ วางแผนชำระตามกำลังที่แท้จริง การรีบใช้หนี้ด้วยใจตึง จะทำให้ชีวิตขาดสมดุล ระบบที่ดีต้องเผื่อพื้นที่ให้ใจได้หายใจ เมื่อระบบการเงินเริ่มชัด ชีวิตจะเริ่มเบาโดยไม่ต้องเพิ่มรายได้ทันที และนี่คือพลังของการจัดการที่แท้จริง ในชุดถัดไปเราจะลงลึกไปถึงการตัดสินใจทางการเงินในจังหวะสำคัญ ว่าจะเลือกอย่างไร โดยไม่ให้ความโลภหรือความกลัวนำทาง
เมื่อเรามีระบบแล้ว สิ่งที่ท้าทายที่สุดไม่ใช่การทำตามแผน แต่คือการตัดสินใจในจังหวะที่อารมณ์เข้ามาแทรก การเงินพังไม่ใช่เพราะไม่รู้วิธี แต่เพราะเลือกในเวลาที่ใจไม่พร้อม ธรรมะเข้ามาทำหน้าที่ตรงจุดนี้ คือทำให้เราเห็นอารมณ์ก่อนเห็นตัวเลข ทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจเรื่องเงิน ให้ถามตัวเองก่อนว่า เวลานี้ใจเราอยู่ในโหมดไหน กลัว โลภ รีบ หรืออยากพิสูจน์ ถ้าใจอยู่ในโหมดเหล่านี้ การตัดสินใจจะเอนทันทีไม่ว่าข้อมูลจะดีแค่ไหน วิธีการที่ใช้ได้จริงคือการเว้นจังหวะอย่างมีสติ ไม่ต้องนาน แค่หนึ่งคืนหรือหนึ่งลมหายใจยาวๆ เพื่อให้ใจกลับมานิ่ง เมื่อใจนิ่งแล้วข้อมูลเดิมจะให้คำตอบที่ต่างออกไป ในการลงทุนหรือการขยายรายได้ หลักสำคัญคือไม่ตัดสินใจด้วยเรื่องราวของคนอื่น ความสำเร็จของใครไม่ใช่สัญญาณให้เรารีบตาม ธรรมะสอนให้เราดูเหตุและปัจจัยของตัวเอง ถ้าพลังเวลาและความรู้ยังไม่ถึง การรอคือปัญญาไม่ใช่ความกลัว การตัดสินใจที่ดีต้องผ่าน สาม ด่าน หนึ่ง เข้าใจความเสี่ยงจริง สอง ยอมรับผลลัพธ์ได้โดยไม่โทษใคร และ สาม ไม่ทำลายชีวิตส่วนอื่นเพื่อแลกเงินก้อนเดียว ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง การตัดสินใจนั้นยังไม่สุก ในชีวิตจริงเราจะเจอข้อเสนอที่ดูดี เร็ว และแรง วิธีสังเกตคือข้อเสนอที่เร่งให้รีบ มักไม่ต้องการสติของเรา แต่ต้องการอารมณ์ของเรา ธรรมะไม่ได้บอกให้ปฏิเสธทุกโอกาส แต่บอกให้เลือกเฉพาะโอกาสที่ใจยังเป็นอิสระอยู่ เมื่อพลาดการตัดสินใจแล้ว สิ่งสำคัญคือไม่ซ้ำเติมตัวเอง การเรียนรู้จากความผิดพลาดต้องเกิดในใจที่เมตตา ไม่เช่นนั้นบทเรียนจะกลายเป็นแผล และแผลจะบิดการตัดสินใจครั้งต่อไป การเดินที่ดีในระยะยาวเกิดจากการตัดสินใจที่สอดคล้องกันซ้ำๆ ไม่ใช่จากการตัดสินใจที่ถูกครั้งเดียว เมื่อฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มไวต่อสัญญาณผิดปกติ และกล้าพอที่จะไม่ตัดสินใจในวันที่ไม่พร้อม และนี่คือทักษะที่ทำให้คนยืนระยะได้จริง ในชุดถัดไปเราจะไปต่อในเรื่องการรักษาสมดุลระหว่างการเติบโตทางการเงินกับคุณภาพชีวิต เพราะการมีเงินมากขึ้นแต่ใจแคบลง ชุด เมื่อการเงินเริ่มเติบโต สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดไม่ใช่การขาดเงิน แต่คือการสูญเสียสมดุลชีวิต หลายคนรายได้เพิ่ม แต่เวลาหาย ความสัมพันธ์ห่าง ใจตึงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ธรรมะมองความมั่งคั่งเป็นองค์รวม ไม่ใช่ตัวเลขโดดๆ ความมั่งคั่งที่แท้จริงต้องทำให้ชีวิตเบาลง ไม่ใช่หนักขึ้น วิธีสังเกตง่ายๆ คือ ถามตัวเองว่า เงินที่เพิ่มขึ้นทำให้เราหายใจลึกขึ้น หรือหายใจตื้นลง ถ้าหายใจตื้น แปลว่าระบบชีวิตเริ่มเอียง การจัดสมดุลเริ่มจากการกำหนดเส้นแบ่งที่ชัดเจน ระหว่างเงินเพื่อการเติบโต กับเงินเพื่อการหล่อเลี้ยงชีวิต เงินบางส่วนต้องถูกใช้เพื่อซื้อเวลา ซื้อความสงบ และซื้อพลัง ไม่ใช่เอาไปลงทุนทั้งหมด ธรรมะไม่ได้สอนให้ปฏิเสธความสำเร็จ แต่สอนให้รู้จักพอในจังหวะที่เหมาะสม การรู้จักพอไม่ได้หมายความว่าหยุดพัฒนา แต่หมายถึงไม่เอาความโลภเป็นคนขับรถ การทำงานหรือสร้างรายได้ในโหมดรู้ตัว จะทำให้เราเห็นสัญญาณเตือนก่อนที่ร่างกายและใจจะพัง เช่น เริ่มหงุดหงิดง่าย นอนไม่ลึก หรือรู้สึกว่าทุกอย่างต้องเร็วขึ้นหมด วิธีแก้ไม่ใช่ทำมากขึ้น แต่คือถอยออกมาดูทั้งระบบชีวิตใหม่ ตั้งเวลาที่เงินไม่เข้ามามีอำนาจ เช่น ช่วงเช้าหรือก่อนนอน ให้ใจได้กลับมาอยู่กับตัวเอง การมีวินัยทางการเงินควรมาพร้อมวินัยทางใจ เราควรมีพื้นที่ที่ไม่ต้องวัดคุณค่าด้วยรายได้หรือผลลัพธ์ ธรรมะช่วยให้เราจำได้ว่า เราไม่ได้มีคุณค่าเพราะตัวเลขในบัญชี แต่เพราะความตื่นรู้ที่เรานำมาใช้กับชีวิต เมื่อเรารักษาสมดุลนี้ได้ การเติบโตทางการเงินจะมั่นคงขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะการตัดสินใจจะไม่ถูกบิดด้วยความเครียด ในระยะยาว คนที่เติบโตได้จริง คือคนที่ไม่เผาชีวิตเพื่อเงิน แต่ใช้เงินเป็นเครื่องมือหล่อเลี้ยงชีวิตให้ลึกและกว้างขึ้น
เมื่อเดินมาถึงตรงนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ความเข้าใจเรื่องเงิน แต่คือท่าทีต่อชีวิตทั้งระบบ เจ้าเริ่มเห็นชัดว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่เส้นชัย แต่คือวิธีเดิน ถ้าเดินถูกต่อให้ยังไม่ถึง ใจก็ไม่หลงทาง ธรรมะกับการเงินในจุดนี้ไม่ได้แยกกันอีกต่อไป เพราะทุกการใช้เงินคือการใช้ชีวิต และทุกการใช้ชีวิตคือการเลือกทิศทางเงิน คนที่เข้าใจแล้วจะไม่ถามว่า ควรเอาเงินไปไว้ตรงไหนก่อน แต่จะถามว่าชีวิตตอนนี้ต้องการอะไรจริง ๆ ระหว่างความมั่นคง ความเติบโต หรือความสงบ เมื่อคำถามเปลี่ยนคำตอบจะลึกขึ้น การเงินจะไม่ใช่ภาระ แต่กลายเป็นภาษาที่ชีวิตใช้สื่อสารกับเรา ในวันที่เงินยังไม่มากใจจะไม่หด และในวันที่เงินมากขึ้นใจจะไม่พอง เพราะเจ้ารู้ว่าทุกช่วงคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ ไม่ใช่การสอบผ่านหรือสอบตก ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการที่เจ้าสามารถอยู่กับความไม่แน่นอนได้โดยไม่แตกสลาย และใช้ความแน่นอนเท่าที่มีอย่างรู้คุณค่า คนที่มาถึงตรงนี้จะเริ่มไม่รีบพิสูจน์ ไม่เร่งเอาชนะ และไม่กลัวช้ากว่าใคร เพราะเขาเริ่มเดินในจังหวะของตัวเองอย่างมั่นคง การเงินหลังตื่นรู้จะไม่พาเท่าหนีชีวิต แต่จะพาเท่ากลับมาอยู่กับมันอย่างเต็มที่ เจ้าจะเริ่มเลือกงาน เลือกรายได้ และเลือกการลงทุนที่ไม่ทำให้ใจแยกจากตัวเอง และนี่คือจุดที่ความมั่งคั่งเริ่มมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่ปริมาณ จากตรงนี้เส้นทางจะเปลี่ยนระดับ จากการจัดการเงินไปสู่การใช้เงินสร้างความหมาย จากการเอาตัวรอดไปสู่การออกแบบชีวิต และใน อี พี ถัดไป เราจะเริ่มพูดถึงการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวอย่างมีสติ ในโลกจริงที่เต็มไปด้วยความผันผวน โดยไม่เสียใจ ไม่เสียศักดิ์ศรี และไม่ทิ้งความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ถ้าเจ้าฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าเจ้าพร้อมแล้วสำหรับก้าวถัดไป และการเดินทางบทใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นจากจุดที่เจ้ายืนอยู่ตอนนี้เอง